สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะพามาเปิดกล่องสุ่มทำรีวิวให้ได้ดูกันนะคะ อันนี้กล่องสุ่มพี่วรรณสั่งมาในราคา 999 บาทนะคะ ไม่เคยสั่งเลยค่ะกล่องสุ่ม อันนี้ก็เลยลองสั่งดูนะคะ เปิดมาโอ้ได้มา 3 ชิ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ 3 ชิ้นนี้ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยซื้อมาใช้เองเลยนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณขอไปเปิดข้อมูลดูก่อนนะคะ ว่าแต่ละชิ้นคืออะไรบ้างค่ะ หลังจากที่ไปเปิดดูแล้วนะคะ ก็มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ที่ได้มาก็คือจะเป็นตัวคาแรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Moisturize Body Lotion นะคะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวแห้งค่ะ อันนี้หลอด 100 มิลลิลิตรนะคะ ดูราคาแล้วเนี่ยในเว็บต่างๆ ก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ทาออกมาผิวก็จะดูชุ่มชื้นก็โอเคอยู่นะคะ คราวนี้มาดูตัวที่2นะคะ ตัวที่2นี้ก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของ Aveeno Protect Hydrate ก็คือสำหรับคนผิวแห้งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้พี่วรรณไปดูข้อมูลแล้วราคาอยู่ประมาณ600 ถึง 700 ก็ตัวเนื้อครีมของเขาก็ค่อนข้างสำหรับคนผิวแห้งแล้วก็ทามาก็ไม่ขาวลอยเท่าไหร่ค่ะ ก็ตัวนี้พี่วรรณบีบออกมาเนื้อมันแยกกันไม่แน่ใจว่ามันนานหรือว่าเราต้องเขย่าก่อนใช้นะคะ ในเรื่องของกลิ่นนะคะ ก็ค่อนข้างหอมค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตนะคะ พี่วรรณจะรู้สึกว่าชอบว่ากลิ่นของโลชั่นคาแรงนะคะ ตัวนั้นกลิ่น chemical หน่อยนะคะ อันนี้ทาลงผิวก็จะได้ผิวที่ค่อนข้างดูฉ่ำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณก็ทาทั้งสองข้างแล้วก็แต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตประจำวันดูนะคะว่าโอเคไหมนะคะ มาดูตัวที่3ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมค่ะ น้ำหอมตัวนี้นะคะจะเป็นของ Melaza นะคะ ไม่แน่ใจอ่านถูกไหมกลิ่นที่ได้มาก็จะชื่อกลิ่น Lovely Me เป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมสำหรับสาวหวาน คงไม่ค่อยเหมาะกับพี่วรรณค่ะ เดี๋ยวลองฉีดลงผิวดูนะคะ ทดลองฉีดนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดทนแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะต้องทดลองใช้ดูก่อนนะคะ กล่องนี้นะคะเขาขายอยู่ที่ราคา 290 นะคะ ก็เดี๋ยวพี่วรรณทดลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้รู้กันอีกค่ะ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยได้มาใช้แล้วโอเคหรือไม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะในการสั่งกล่องสุ่มกล่องแรกในชีวิตมาใช้ค่ะ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ ถือว่าเป็นการซื้อของขวัญให้กับตัวเองในช่วงปีใหม่นะคะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุข ใครที่กำลังเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ